วันนี้เรา เข้าสู่ช่วงอ้วนผอมเข้าครัว นี่มีกะทิมา เมนูอะไรกะทิ
เมนูอะไร
ต้องเป็นกับข้าวมีกะทิใช่ป่ะ
อ่า
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานนะครับผม
แกงเขียวหวานไก่
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบ
นี่ ไก่หนึ่งตัว ผมก็จะมีพวกเนี่ยพวกผักก็เราไม่ค่อยกินผักก็จะมีพวกเนี่ยมะเขือพริกชี้ฟ้าซอยโหระพา ตัวนี้ก็เป็นพริกแกงผมใส่ลงไปแล้ว
แกง
ใส่ไปตั้งแต่แรกแล้วพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงเผ็ดรวมกัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกัน โอ้ย
เออไม่จ้ะ
เฮ้ย
นี่ครับผม
นี่เรียกว่า
พี่วางกินมั้ง
เออเดี๋ยวทำก่อน
เออเนี่ยแดดแล้ว ขออยู่เงี้ยทั้งวันเลย
เอฟดูข้าวไว้นะเว้ยเปิดฝาดูบ่อยๆนะ
ต้องคนเหรอ
ไม่ต้องคนปล่อยทิ้งไว้ แดงไป
แบงค์นั่งเหรอ
แบ่งนั่ง
กะทิฉันนั่งนี่อยู่
เออนั่งนั่งอันนี้
ทำไปเลย
ระวังเตะหม้อครับ
ชิบหายกะทิแข็งโป๊กเลย
ตัด
มีอยู่ไหนวะกี้
อยู่นะวางไม่ไหนวะพอแล้วล่ะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
เอาวางเหรอ
เดี๋ยวพริกไหม้
นี่ไงนี่ไงวางเขียง
เอ๊ะมันเนี่ยมันจับเนี่ยกูเลย คนละฝั่งนะ
จับเลย
ระวังเตะหม้อหุงข้าว
นี่บีบฝั่งนี้ระวัง มันจับแบบกูอ่ะจับแต่จับก้นกล่องเออ
หมดนี่เลยเหรอ
เออ เอาถือมีดวะกูทำเอง
กะทิชาวเกาะ
โอเคแต่กะทิเป็นน้ำนะครับ นี่มาเป็นก้อนครับผมเพราะเราฟิตมา
ฟีดมาเลย ฟีดมาเลย สัตว์ไม่ลงวะ
เนี่ยมีเขียบ แต่ยังไม่ได้เห่าเหรอ
ไม่เลิกหรอกหมาเห่า
เดี๋ยวเจอสัตว์เจอ เป็นข้างนี่ข้างหมาเสียงดังแล้วครับผมไม่คนเสียงดัง
เขาเขียนอยู่ว่าห้ามนำสุนัขหรือสัตว์ต่างถิ่นเข้าแสดงว่ามันมีหมา
แสดงว่าเขาไม่เข้มงวดแสดงเราก็จะล้างจานนี้ได้ทั้งนั้น
เออได้มึงไม่ล้าง
เออ
เอาห้องเขาเขียนไว้ไม่ให้ล้าง
ป้ายอยู่ไหนป้ายติดนะ
ข้างหน้าเลยมึงมองไปดิมึงเห็นเลยว่าห้ามล้างจานเห็นไหมสีเหลืองอ่ะ
แน่นปะ มึงถือเขียงไปไม่ใช่เหรอ
ต้องอ่างล้างหน้า
เออจาน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่นี่แหละ
มึงนี่ชอบขี้โกงเนาะ
อ่ะ
นี่
มึงเป็นสันดาน
โกงตรงไหน
เปิดไปเลย
โกงตรงไหน
เป็นสันดาน
โกงตรงไหนเขียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอกะทิกันนะครับ
เฮ้ยเกือบแล้วเว้ยข้าวเกือบแล้ว
เราจะเปิดบ่อยเอฟ
เมื่อกี้บอกให้กูดูบ่อยๆ
เอฟ
บอกให้มันดูด้วย
ทำน้ำไม่หน่อยดิทำไม่หน่อยดิน้องปวดขามาก
น้ำอะไร
น้ำไฟ
ครับผม บอกเขามองหานี้แกเตานี้ตายแน่ๆเลยสัตว์ไม่สุกแน่ๆแต่ใช้ได้ประมาณ10 ทิปอะเตาเนี่ย
จริงเหรอ
ไก่หนึ่งตัวเลยนะ
ตัวนึงนะได้เยอะที่หายเลย ถ้าเค็มนี่ไม่กูไม่ได้ปรุงนะน้ำเกลือซึมเข้าไป
อ๋อเกลือนี่อ่ะ
ใส่เกลืออัดน้ำพริกน้ำแข็งมา โอ้โหไอ้เหี้ย ครับผมเราใส่ไก่เลยครับผม ใช้มือเลยขออนุญาตใช้มือแล้วกัน วันนี้ข้าจะกินเจ้า นี่
ไก่3 โล
ตัดมาเพื่อนนึง
เอา
ใส่กินเลย หมูไม่มีแล้วมากก็ใส่รสดีนิดนึง
ไม่ต้อง
ที่กูทำแจกฐานได้เลยนะ ไก่ยังไม่นี่เลย แต่อร่อยเชื่อกูกูทำแกงเขียวหวานอร่อย ที่บ้านนะ มา น้ำตาลมันจะออกก็ตามชื่อมันอะแกงเขียวหวานใช่ป่ะ
ต้องหวาน
ใช่หวานนิดนึงไม่ใช่หวานแบบเป็นเชื่อมเลยเว้ย โอ้น้ำตาลกู โอ้โหเฮีย
มาแล้ว มาแล้ว
ทันใจเลยนี่ดีกว่า แล้วก็บวยนึงก่อน
เสียงแมงลั่นเลย
เกสเกีย
น้ำตาลหนึ่งกระบวย ต่อไปก็
ไม่เอาอ่ะ
มันจริงๆมันใส่แค่นี้นะน้ำตาลแล้วก็
แต่
อันนี้ไหนวะรสดีอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
จะกินปะล่ะ
รสดีหน่อยนะ
แล้วก็โยนทิ้ง
ก็มันเป็นไอ้นี่ไงเป็นปุ๋ยไง
ได้ข้าวได้วันนี้
อืมได้แล้วนะ
อย่าลืมนะเว้ย
ปิดเลยปะ
เฮ้ยโอ้ยเหม็นอะไรเหี้ยปิดเลยเอฟปิดเลยปิดเลยปิดเลยไอ้หมุนเนี่ย
ที่ไปดิ
เหม็นไหม้น่ะ
ปิดนะไม่ได้เปิดนะ
เร่งหนักกว่าเก่าเลย
ไม่ต้องเปิดนะให้มันระอุ
ไว้นะ เป็นการ Camping ที่เรากินแกงเขียวหวาน
ถ้ามามอไซค์ไม่ได้กินนะ
มอไซค์อะไรอ่ะไข่เจียว
กะเพรา หลักๆเลยกะเพรา
กะเพรานี่เมนเลยใช่ไหม
เนี่ยหลักเลยเฮ้ย
เป็นไรวะ
มะม่วงจิ้ม
เราใส่แค่นี้แหละรสดีกับน้ำตาลกินได้แล้ว ชูรสไหนก็ได้เดี๋ยวชูรสน้อยใจ
เดี๋ยวชูรสน้อยใจครับผมไอสัตว์
ชูรสมันจะน้อยใจหรือเปล่า ไม่ใส่รสดีไม่ใส่กูเลย
ใส่พริกไปด้วยเดี๋ยวพริกงอน
เดี๋ยวทีหลังผักทีหลัง
เหมือนมัน ไม่เปรี้ยวเลยว่ะ กลิ่นเหมือนมันเลยอ่ะ ป้าเนี่ย
ลมแรงมากเลย
เรื่องของป้า
เขือ เนี่ยพอไก่สุกแล้วเราก็ใส่มะเขือนะครับ
อะไร
ข้างใน
มะเขือน้อยนะเราเน้นไก่
ล้างไม่ได้เพราะไม่ให้ล้าง
นี่เราคนไป้
ล้างได เขาไม่ห้ามล้างจานนี่มันล้างนี่มันเหนียวได้
นี่ ครับผม นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนอะไร
น้ำกะทิกระเด็นใส่
อืม คนแรงไปหน่อย
นี่ครับผมอันนี้ก็ ใส่ไปก่อนนะ โหระพา ใส่ไป นี่ อันนี้เราก็ใส่พริก ปิดแก๊ส จบแล้วนี่คือขั้นตอนของการทำแกงเขียวหวาน ครับผม มาดูใกล้ๆครับ
เขียวหวานปลากายนะครับ
เฮ้ยเขียวหวานไก่เพื่อน
อืม
ฮ่าสุดยอด ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับหน่อย
แล้ว เดี๋ยว EP หน้ามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรเฮ้ยเดี๋ยวมี จะมีอีกช่วงหนึ่ง
ตอนเย็นนะ
เมนูที่เด็ดเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทำเมนูอะไร ก็สำหรับอ้วนผอมเข้าครัวก็จบเพียงเท่านี้เนาะ โอเคสวัสดีครับผม